น่จะมาเฮ็ดยอดส้มขอนอ่องใส่ปลาแห้งในค่ะเนาะเก็บยอดส้มขอนหน้าเฮิรนมากค่ะ หน้าตาเหมือนหือจ้อมมาด้วยกันค่ะ ตีปลามันไว้หือมันในก่อนนะคะเนาะ กำจ่องไข่มาแกะกันค่ะ จีปลาไว้ปางในเอานะคะเนาะมาใส่กลางมันออกกันค่ะ ใส่ปลาซอยผักหมี่มะเขือส้มยาวนะคะเนาะกับแม่มัดตำกระเทียมหมักพริกกันค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ ใส่พริกค่ะ มาตำพึ่งอ่อนๆเลยค่ะเนาะ อ่อนแล้วก็ไล่อะค่ะ ตั้งหม้อหม้อเหลือแล้วใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันเหลือแล้วใส่ข้าวมิ้นค่ะ ใส่ข้าวมิ้นยาก็มาโคหอมแดงค่ะ โคหอมแดงให้มันเหลืองๆนะคะเนาะ หอมแดงเหลืองเอาค่ะเอามะเขือส้มใส่นะคะเนาะเอามะเขือส้มใส่ค่ะ แล้วก็เกาค่ะเนาะ นอกมะเขือส้มแล้วก็ไหนนะคะเนาะแล้วก็มาเอามะพริกกับ กระเทียมที่เราตำไว้มาใส่ค่ะนี่ค่ะ ใส่มะพริกกระเทียมที่ตำไว้ค่ะใส่ยาก็เกากับเกามากำหนึ่งนะคะเนาะใส่ถั่วเน่าอีกอ่อนหนึ่งค่ะ ใส่พองหวานค่ะแล้วก็ใส่เกลือนะคะเนาะเอาปลาแห้งใส่ค่ะ ใส่ยาก็เกากับเกามากำหนึ่งนะคะเนาะต้องใส่น้ำค่ะ แล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะ น้ำใส่ก็ไปให้เหลือดนะคะเนาะ น้ำเหลือแล้วก็อย่าเพิ่งปรุงนะคะเนาะตั้งไว้ทางกำหนึ่งหน่อยค่ะ ปลาเริ่มเปื่อยอีดๆแล้วนะก็เอาส้มขอนมาใส่กันค่ะเนาะ ใส่ส้มคอนค่ะ ใส่ส้มคอนแนวสู้นะคะเนาะมาใส่เพิ่มมีผักกี้ค่ะ เอากะเกามาจากไหนก็ปรุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นจังไหนนะคะเนาะปลาอ่องล่อยอดส้มขอนไหนคะ ไผไปย่ำได้กินด้วยก็กะเฮ็ดกินกันด้วยนะคะเนาะ กินแล้วค่ะ กว่ากินกันดีกว่านะคะเนาะ